รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มาพบกันแล้วนะคะกับการเรียนรู้ในรายวิชา ทักษะการเรียนรู้ รหัสวิชาทร21001 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันถึงบทที่ 3 การจัดการความรู้ เราก็มาดูกันก่อนนะคะว่า ขอบข่ายเนื้อหาของการจัดการความรู้นั้นมีอะไรกันบ้าง ขอบข่ายเนื้อหาของการจัดการความรู้ก็ประกอบไปด้วย ความหมายความสำคัญ และหลักการของการจัดการความรู้ เรื่องที่2นะคะ รูปแบบและกระบวนการจัดการความรู้ เรื่องที่ 3 การรวมกลุ่มเพื่อต่อยอดความรู้ เรื่องที่ 4 การฝึกทักษะกระบวนการจัดการความรู้ด้วยตนเอง และกระบวนการจัดการความรู้ ด้วยการรวมกลุ่มปฏิบัติการ และเรื่องที่ 5 การจัดการสารสนเทศเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ค่ะ ทั้ง 5 เนื้อหานี้นะคะ ก็ประกอบไปในบทที่ 3 การจัดการความรู้ และก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันนั้นนะคะ ครูก็จะมีแบบทดสอบก่อนเรียนให้กับนักศึกษาทุกท่าน ก่อนอื่นก็จะขอให้นักศึกษาทุกท่านนะคะ ช่วยเตรียมความพร้อมโดยการเตรียมสมุดและก็ปากกาขึ้นมาค่ะซึ่งในวันนี้นะคะ ครูก็เตรียมบททดสอบก่อนเรียนอยู่ 10 ข้อเช่นเคยนะคะ แล้วก็มี 4 ตัวเลือกให้นักศึกษาได้เลือกตอบนะคะ ระหว่างที่ครูได้อ่านข้อคำถามแล้วก็คำตอบนั้นนะคะ ก็ให้นักศึกษาคิดไปด้วยว่าข้อไหนที่ถูกที่สุดก็เลือกข้อนั้นนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ การจัดการความรู้เรียกสั้นๆว่าอะไร ข้อก MK ข้อข KM ข้อค LO และข้องอ QA ค่ะ ค่อยๆคิดไปนะคะ ข้อ 2 เป้าหมายของการจัดการความรู้คืออะไร ข้อก พัฒนาคน ข้อขอพัฒนางาน ข้อคอพัฒนาองค์กร และข้องอถูกทุกข้อค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ข้อใดถูกต้องมากที่สุด ข้อก การจัดการความรู้หากไม่ทำจะไม่รู้ ข้อขอการจัดการความรู้คือการจัดการความรู้ของผู้เชี่ยวชาญ ข้อคอการจัดการความรู้ถือเป็นเป้าหมายของการทำงาน และข้องอการจัดการความรู้คือการจัดการความรู้ที่มีเอกสารตำรามาจัดให้เป็นระบบ ข้อที่ 4 นะคะ ขั้นสูงสุดของการเรียนรู้คืออะไร ข้อกปัญญา ข้อขอสารสนเทศ ข้อคอข้อมูล และข้องอความรู้ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ชุมชนนักปฏิบัติคืออะไร ข้อกการจัดการความรู้ ข้อขอ เป้าหมายของการจัดการความรู้ ข้อคอวิธีการของการจัดการความรู้ และข้องอแนวปฏิบัติของการจัดการความรู้ ข้อที่ 6 นะคะ รูปแบบของการจัดการความรู้ตามโมเดลปลาทูส่วนท้องปลาหมายถึงอะไร ก การกำหนดเป้าหมาย ข การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ข้อค การจัดเก็บเป็นคลังความรู้ และข้องอความรู้ที่ชัดแจ้ง ข้อที่ 7 นะคะ ผู้ทำหน้าที่ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้คือใคร ข้อกคุณเอื้อ ข้อขอคุณอำนวย ข้อคอคุณกิต และข้องอคุณลิขิต ต่อไปข้อ 9 นะคะ การจัดการความรู้ด้วยตนเองกับชุมชนแห่งการเรียนรู้มีความเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไร ข้อกเกี่ยวข้องกันเพราะว่าการจัดการความรู้ ในบุคคลหลายๆคนรวมกันเป็นชุมชนเรียกว่าชุมชนแห่งการเรียนรู้ ข้อขอเกี่ยวข้องกันเพราะการจัดการความรู้ให้ตนเองก็เหมือนกับการจัดการความรู้ให้ชุมชนด้วย ข้อคอไม่เกี่ยวข้องกันเพราะการจัดการความรู้ด้วยตนเอง เป็นปัจเจกบุคคลส่วนชุมชนแห่งการเรียนรู้เป็นเรื่องของชุมชนและข้องอไม่เกี่ยวข้องกันเพราะชุมชนแห่งการเรียนรู้เป็นการเรียนรู้เฉพาะกลุ่ม และข้อสุดท้ายนะคะคือข้อ 10 ปัจจัยที่ทำให้การจัดการความรู้การรวมกลุ่มปฏิบัติการประสบผลสำเร็จคืออะไร ข้อกอพฤติกรรมของคนในกลุ่ม ข้อขอผู้นำกลุ่ม ข้อคอการนำไปใช้ และ ข้องอถูกทุกข้อ ค่อยๆคิดนะคะนักศึกษา ไม่ต้องซีเรียสค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้ถึงรายละเอียดเนื้อหากันต่อไปค่ะการจัดการความรู้นะคะเกิดขึ้นได้กับทุกคนทุกครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่พ่อแม่สอนลูกหรือว่าคุณปู่คุณตาคุณยายสอนลูกหลานนะคะหรือว่าถ่ายทอดภูมิปัญญาที่ทำให้ลูกหลานนั้นเข้าใจแล้วก็สามารถปฏิบัติตามได้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการสืบทอดมาหลายชั่วอายุนะคะโดยใช้วิธีธรรมชาตินะคะก็อย่างเช่นทำให้ดูพาทำหรือว่าพูดคุยกันนะคะจนลูกหลานนั้นเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการประกอบอาชีพก็อย่างเช่นการทำไร่ทำสวนหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์นะคะวิธีนี้นะคะก็เป็นวิธีการจัดการความรู้นะคะแต่ยังไม่เป็นระบบนั่นเองซึ่งในยุคปัจจุบันนะคะก็จะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านเลยทีเดียวนะคะและถ้าเรายังใช้วิธีการจัดการความรู้แบบเดิมนะคะอาจจะก้าวตามไม่ทันโลกนะคะซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมล่ะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันถึงเรื่องการจัดการความรู้ที่เป็นระบบนะคะเรามาดูกันก่อนนะคะว่าจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องมารู้กันก่อนว่าความหมายความสำคัญของ หลักการการจัดการความรู้นะคะ ความหมายของการจัดการความรู้นั้นนะคะก็คือ คำว่าการจัดการนั้นหรือว่า management นะคะก็จะหมายถึงกระบวนการในการเข้าถึงแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ที่ต้องดำเนินการร่วมกับผู้ปฏิบัตินะคะซึ่งอาจจะเริ่มต้นจากตัวบ่งชี้ของความรู้ที่ต้องการจะรู้นะคะหรือว่าการสร้างการแสวงหาความรู้การประมวลเพื่อกลั่นกรองความรู้การสร้างช่องทางเพื่อการสื่อสารกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ส่งผลให้เกิดการกระทำซึ่งการจัดการนั้นนะคะก็จะเน้นไปที่การปฏิบัติค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าความหมายของคำว่าความรู้ ความรู้หรือว่า knowledge นั้นนะคะก็จะหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือว่าผลิตขึ้นความเชื่อความจริงนะคะซึ่งความรู้นี้นะคะเราก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันนะคะก็คือความรู้เด่นชัดนะคะหรือที่เรียกง่ายๆกันว่าความรู้ในกระดาษนั่นเองนะคะก็จะเป็นความรู้ที่เป็นเอกสารหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตำรับตำราคู่มือการปฏิบัติงานหรือว่าจะเป็นกฎเกณฑ์ต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของความรู้ในกระดาษค่ะ แล้วก็ประเภทที่2ความรู้ซ่อนเร้นหรือว่าความรู้ฝังลึกนั่นเองนะคะถ้าเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือความรู้ในคนค่ะซึ่งเป็นความรู้ที่แฝงอยู่ในตัวคนฝังความคิดความเชื่อค่านิยมนะคะที่ได้จากการสั่งสมประสบการณ์มายาวนานเลยทีเดียวหรือว่าจะเป็นในเรื่องของความสามารถพิเศษเฉพาะตัวที่มีมาตั้งแต่กำเนิดนะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ยากไม่สามารถแลกเปลี่ยนความรู้ที่มาเปิดเผยได้ทั้งหมดนะคะต้องเกิดจากการเรียนรู้ร่วมกันค่ะ แล้วถ้าเรานำสองคำนี้คำว่าการจัดการความรู้มารวมกันล่ะคะก็จะเป็น knowledge management นั่นเองนะคะก็จะหมายถึงการรวบรวมเอาองค์ความรู้และประสบการณ์ที่มีอยู่ในตัวตนหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสารตำรับตำรานะคะมาพัฒนาให้เป็นระบบและแบ่งปันให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อตนเองและองค์กรนะคะโดยการผสมผสานเอาความสามารถของคนเข้าด้วยกันอย่างเหมาะสมนะคะซึ่งก็จะเกิดให้กับการพัฒนาคนพัฒนางานแล้วก็พัฒนาองค์กรอีกด้วยนะคะค่ะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าความสำคัญของการจัดการความรู้นั้นเป็นอย่างไรนะคะหัวใจของการจัดการความรู้นั้นนะคะก็คือการจัดการความรู้ที่มีอยู่ในตัวบุคคลนะคะโดยเฉพาะบุคคลที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงานมาอย่างมากมายเลยนะคะจนทำให้งานนั้นประสบผลสำเร็จค่ะความสำคัญของการจัดการความรู้เป็นอย่างไรนะคะหัวใจสำคัญของการจัดการความรู้นั้นนั่นก็คือการจัดการความรู้ที่มีอยู่ในตัวบุคคลนั่นเองค่ะโดยเฉพาะบุคคลที่ผ่านประสบการณ์ในการทำงานแล้วก็ทำให้งานนั้นประสบผลสำเร็จนะคะดังนั้นกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างคนกับคนหรือว่ากลุ่มกับกลุ่มช่วยให้องค์กรความรู้ที่ซ่อนอยู่หรือว่าฝังอยู่นั้นกลายมาเป็นความรู้ที่ชัดแจ้งได้นะคะมีผู้รับรู้มากขึ้นเกิดการยกระดับความรู้ที่ส่งผลต่อเป้าหมายของการทำงานนั่นก็คือนะคะงานมีประสิทธิภาพ คนเกิดการพัฒนาแล้วก็ส่งผลให้องค์กรนั้นได้รับการพัฒนาและกลายเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ค่ะประโยชน์ของการจัดการความรู้นี้ประกอบไปด้วยอะไรนะคะ 1. ผลสัมฤทธิ์ของงานนั่นก็คือหากว่าเรานั้นมีการจัดการความรู้ที่ดีในตนเองหรือว่าหน่วยงานหรือว่าจะเป็นองค์กรก็ตามนะคะก็จะเกิดผลดีอย่างยิ่งเลยทีเดียวเนื่องจากความรู้ที่เราใช้ในการพัฒนานั้นเป็นความรู้ที่ผ่านการปฏิบัติงานมาโดยตรงนะคะจึงทำให้สามารถพัฒนางานได้ทันทีแล้วก็ทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จค่ะ 2. บุคลากรนะคะการจัดการความรู้ในตนเองนั้นก็จะส่งผลให้คนในองค์กรเกิดการพัฒนาตนเองกระบวนการเรียนรู้การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะก็จะทำให้บุคลากรนั้นเกิดความมั่นใจในตนเองและก็มั่นใจในการทำงานนะคะแล้วก็เกิดการเป็นชุมชนในการร่วมงานกันนะคะเป็นหมู่คณะแล้วก็ส่งผลให้องค์กรนั้นเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ค่ะ 3. ยกระดับความรู้ของบุคลากรแล้วก็องค์กรนั้นนะคะการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จะทำให้บุคลากรมีความรู้เพิ่มขึ้นเห็นแนวทางในการพัฒนางานที่ชัดเจนมากขึ้นและเมื่อนำความรู้ไปปฏิบัติงานนั้นนะคะก็จะทำให้บุคลากรแล้วก็องค์กร มีความรู้มากพอที่จะนำไปปฏิบัติงานและผลที่ได้ก็คือประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะโดยวิธีการจัดการความรู้นี้นะคะก็จะมีเครื่องมือซึ่งเครื่องมือนี้นะคะก็จะมีอยู่หลักสำคัญด้วยกันอยู่4หลักด้วยกันนะคะก็ประกอบไปด้วยหลักที่1นะคะให้คนที่หลากหลายทักษะหลากหลายวิธีคิดทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์นั่นก็คือการจัดการความรู้ที่ดีและก็มีพลังนะคะต้องทำโดยคนที่มีพื้นฐานความเชื่อ และก็วิธีคิดที่แตกต่างกันไปแต่เป้าหมายไปในทิศทางเดียวกันก็คือทำให้องค์กรประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ แล้วก็หลักข้อที่2นะคะก็คือการช่วยกันคิดและพัฒนาวิธีการทำงานในรูปแบบใหม่ทีมงานก็ต้องร่วมกันคิดหาเทคนิคเพื่อช่วยให้งานบรรลุตามที่กำหนดไว้นะคะซึ่งก็จะมีองค์ประกอบอยู่ด้วยกัน4องค์ประกอบด้วยกันนะคะก็คือ 1. การตอบสนองความต้องการซึ่งเป็นความต้องการที่เกิดจากการผนวกเอาความต้องการของผู้นำหรือว่าผู้บริหารความต้องการของลูกค้าหรือว่าความต้องการของสมาชิกในทีมในการจัดการความรู้นั่นเองค่ะแล้วก็ องค์ประกอบที่ 2 ก็คือการเกิดนวัตกรรมนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นนวัตกรรมทางความคิด หรือว่านวัตกรรมทางผลผลิตขององค์กรนั่นเองนะคะ แล้วก็ องค์ประกอบที่ 3 ก็คือได้รูปแบบการทำงานใหม่ๆ และองค์ประกอบที่ 4 เกิดประสิทธิภาพในการทำงานนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าหลักข้อที่ 3 ก็คือการทดลองการเรียนรู้ นั่นก็คือเมื่อเราค้นพบแนวทางในการทำงาน ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์แล้วนั้นนะคะ เรามีการทดลอง การทดลองนั้นนะคะ ก็เราจะทดลองกันเพียงเล็กน้อยก่อนนะคะ เมื่อเราได้คำตอบที่ไม่ใช่ เราก็จะมาคิดค้นกันใหม่นะคะ แล้วเอาคำตอบที่ไม่ใช่นั้นออกไป เรามาช่วยกันพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงการทดลองใหม่นะคะ ถ้าได้ผลดีเราก็นำมาขยายการทดลอง แล้วก็เพิ่มการปฏิบัติมากขึ้นนะคะ จนในที่สุดวิธีการทำงานแบบใหม่นั้นนะคะ เราก็เรียกว่าการปฏิบัติที่ส่งผลเป็นเลิศนะคะ หรือว่า best practice นั่นเองค่ะ แล้วหลักการข้อที่ 4 นะคะ ก็คือการนำความรู้จากภายนอกมาประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม นั่นก็คือการนำความรู้จากภายนอก ถือว่าเป็นความรู้ที่สามารถนำมาใช้ในการทำงานได้นะคะ แต่อาจยังไม่เข้ากันหรือว่าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราต้องนำความรู้นั้นมาประยุกต์ก่อน แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อให้เข้ากับสภาพความต้องการ แล้วก็ความพร้อมขององค์กรด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า รูปแบบของการจัดกระบวนการ ความรู้นั้นมีอะไรกันบ้าง สำหรับรูปแบบและกระบวนการจัดการความรู้นั้นนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบด้วยกันนะคะ นั่นก็คือรูปแบบปลาทูหรือว่าโมเดลปลาทูนั่นเองนะคะ แล้วก็รูปแบบที่ 2 รูปแบบปลาตะเพียน หรือว่าโมเดลปลาตะเพียนค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า รูปแบบปลาทูนั้นเป็นอย่างไรค่ะ รูปแบบปลาทูนั้นนะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกัน ก็คือส่วนที่ 1 ก็คือหัวปลาทูนะคะ แล้วก็ส่วนที่ 2 คือลำตัวของปลาทู แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็คือส่วนหางของปลาทูนั่นนะคะสำหรับส่วนหัวนั้นนะคะ ส่วนหัวของปลาทูก็จะหมายถึง เป็นการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ส่วนลำตัวของปลาทูก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะ แล้วก็ส่วนหางนะคะ ก็จะคือ ความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้หรือว่าขุมทรัพย์ของการเรียนรู้นั่นเองนะคะ ค่ะแล้วเรามาดูกันนะคะว่ารูปแบบปลาตะเพียนนั้นหรือว่าโมเดลปลาตะเพียนนั้นนะคะก็เป็นการจัดความรู้ของกลุ่มหรือว่าองค์กรนะคะซึ่งก็จะสังเกตเห็นได้ว่า มีรูปปลาตะเพียนทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กนะคะสำหรับตัวปลาตัวใหญ่นั้นนะคะก็จะเปรียบเสมือนวิสัยทัศน์พันธกิจขององค์กรค่ะแล้วก็ปลาตัวเล็กนะคะก็จะเปรียบเสมือนเป้าหมายการจัดการความรู้ที่มุ่งตอบสนองเป้าหมายใหญ่ขององค์กรนั่นเองนะคะแล้วก็มีทิศทางในการพัฒนาไปทางเดียวกันค่ะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า กระบวนการจัดการความรู้นั้นเป็นอย่างไรกระบวนการจัดการความรู้นั้นนะคะก็คือกระบวนการที่ช่วยให้เกิดการพัฒนาของความรู้ซึ่งก็จะประกอบไปด้วย7ขั้นตอนด้วยกันนะคะเรามาดูขั้นตอนที่1นะคะขั้นตอนที่1ก็คือการบ่งชี้ความรู้การบ่งชี้ความรู้นั้นนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการพิจารณาว่าเป้าหมายของเรานั้นคืออะไรถ้าเราจะให้องค์กรนั้นบรรลุเป้าหมายจำเป็นต้องใช้อะไรบ้างขณะนี้องค์กรของเรามีความรู้อะไรบ้างแล้วก็อยู่ในรูปแบบใดนะคะและอยู่ที่ใครค่ะเราก็ควรจะรู้ก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการบ่งชี้ความรู้และขั้นตอนที่2นะคะการสร้างแล้วก็แสวงหาความรู้นั้นนะคะก็ได้แก่การสร้างความรู้ใหม่ๆแล้วก็การแสวงหาความรู้จาก ภายนอกองค์กรการเก็บรักษาความรู้เดิมรวมทั้งกำจัดความรู้เก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้วออกไปนะคะแล้วก็นำความรู้ใหม่ๆมาพัฒนาขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่3นะคะการจัดการความรู้ให้เป็นระบบนั่นก็คือการจัดทำเอกสารแล้วก็การเก็บรวบรวมความรู้ประเภทต่างๆให้เป็นระเบียบให้เป็นระบบให้ง่ายต่อการค้นหาเมื่อเรามีความต้องการที่จะใช้เราก็จะได้ค้นหาได้ง่ายค่ะ แล้วก็ขั้นตอนที่4การประมวลแล้วก็กลั่นกรองความรู้นั้นนะคะก็จะเป็นการประมวลความรู้ให้อยู่ในรูปแบบของเอกสารหรือว่ารูปแบบอื่นๆนะคะให้มีมาตรฐานหรือว่าเรามีการปรับปรุงเนื้อหาให้มีความสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่5การเข้าถึงความรู้นั่นก็คือเป็นการเผยแพร่ความรู้เพื่อให้ผู้อื่นได้ใช้ประโยชน์แล้วก็เข้าถึงความรู้นั้นได้ง่ายนะคะเช่น การใช้ระบบสารสนเทศเข้ามานะคะแล้วก็เว็บบอร์ดหรือว่าเรามีบอร์ดเพื่อการประชาสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่ 6 การแบ่งปันและก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะคะอันนี้อาจจะทำได้หลากหลายวิธีด้วยกันนะคะถ้าสมมุติว่าเป็นความรู้ที่เด่นชัดนั้นนะคะอาจจะทำในรูปแบบของเอกสารที่สามารถเผยแพร่ได้หรือว่าฐานความรู้ที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามานะคะแต่ถ้าเป็นความรู้ที่ฝังในตัวคนล่ะคะเราก็อาจจะทำให้เป็นระบบในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการข้ามสายงานหรือว่าจะเป็นพี่สอนงานหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการสับเปลี่ยนหรือการยืมตัวบุคคลเพื่อให้ถ่ายทอดนะคะหรือว่าเราก็จะสร้างเวทีเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นั่นเองค่ะและขั้นตอนที่ 7 นะคะขั้นตอนของการเรียนรู้นั่นก็คือการเรียนรู้ของบุคคลก็จะทำให้เกิดการเรียนรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะซึ่งจะเป็นการเพิ่มองค์ความรู้ให้กับองค์กรที่มีความรู้อยู่แล้วนะคะเป็นการเพิ่มความรู้ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะความรู้เหล่านี้นะคะก็จะนำมาสร้างเป็นนวัตกรรมใหม่ๆหรือว่าจะเป็นวงจรที่ไม่สิ้นสุดนะคะหรือที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือวงจรแห่งการเรียนรู้นั่นเองค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการที่จะรวมกลุ่มเพื่อต่อยอดความรู้นั้นจะเป็นอย่างไรกันค่ะ การต่อยอดความรู้นั้นนะคะก็จะหมายถึงนะคะ การทดลองเรียนรู้สิ่งใหม่ที่เริ่มจากสิ่งเดิมหรืออาจจะเรียกว่าการต่อยอดของเก่านั่นเองนะคะการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆทั้งที่เป็นสถาบันการศึกษาหรือว่าจากการทำงานนะคะเราก็สามารถนำความรู้ที่มีอยู่มาดัดแปลงใช้ได้นะคะซึ่งก็จะเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็ทำให้มีเวลาที่จะไปแสวงหาความรู้หรือว่าประสบการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบุคลากรนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการ จัดการความรู้นี้ประกอบไปด้วยใครบ้างนะคะ สำหรับบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดการความรู้นั้นก็ประกอบไปด้วยคุณเอื้อนะคะ คุณอำนวย คุณกิต แล้วก็คุณลิขิตค่ะเรามาดูกันนะคะว่าคุณเอื้อมีความเกี่ยวข้องกับการจัดการความรู้นั้นอย่างไรนะคะ ในส่วนของคุณเอื้อหรือว่าคุณเอื้อระบบนั้นนะคะก็จะเป็นผู้นำระดับสูงสุดขององค์กรซึ่งก็จะมีบทบาทหน้าที่สำคัญก็คือ 1. ทำให้การจัดการความรู้เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติงานตามปกติขององค์กรนั่นเองนะคะ 2. เป็นการเปิดโอกาสให้ทุกคนในองค์กรเป็นผู้นำการพัฒนาวิธีการการทำงานที่ตนรับผิดชอบ 3. หากุศโลบายทำให้ความสำเร็จของการใช้เครื่องมือการจัดการความรู้มีการนำมาใช้มากขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ของคุณเอื้อนั่นเองนะคะแล้วเรามาดูกันนะคะว่าคุณอำนวยล่ะคะเป็นอย่างไรหรือว่ามีบทบาทอย่างไรนะคะคุณอำนวยนั้นนะคะหรือว่าผู้อำนวยความสะดวกในการจัดการความรู้ซึ่งจะเป็นการกระตุ้นส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้การแลกเปลี่ยนนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งการนำคนมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานร่วมกันช่วยให้คนเหล่านั้นนะคะสื่อสารจนเกิดความเข้าใจแล้วก็เห็นความสำคัญของกันและกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นบทบาทหน้าที่ของคุณอำนวยค่ะและคุณอำนวยนะคะก็จะต้องมีทักษะที่สำคัญด้วยกันนะคะก็คือทักษะการสื่อสารกับคนที่แตกต่างและหลากหลายนะคะและรู้จักประสานความแตกต่างเหล่านั้นนะคะให้มีคุณค่าในทางปฏิบัติแล้วก็ผลักดันให้เกิดการพัฒนาและก็คอยติดตามประเมินผลการดำเนินงานค่ะอันนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ของคุณอำนวยหรือว่าผู้อำนวยการความสะดวกในเรื่องของการจัดการความรู้นั่นเองนะคะและในส่วนของ คุณกิตนะคะคุณกิตนั้นก็จะมีบทบาทหน้าที่อย่างไรนั้นก็คือคุณกิตก็คือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานหรือว่าคนที่ทำงานที่รับผิดชอบตามหน้าที่ของตนในองค์กรนะคะถือว่าเป็นผู้จัดการความรู้ตัวจริงเลยทีเดียว เป็นผู้ร่วมกันกำหนดเป้าหมายการใช้การจัดการความรู้ของกลุ่มคนนะคะเป็นผู้ที่ค้นหาและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในกลุ่มสามารถดำเนินการแสวงหาความรู้จากภายนอกนะคะเพื่อนำมาประยุกต์ใช้ให้บรรลุตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้แล้วก็เป็นผู้ดำเนินการจดบันทึกแล้วก็จัดเก็บความรู้ให้หมุนเวียนต่อยอดจากความรู้ต่อไปด้วยค่ะอันนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ของคุณกิตนั่นเองนะคะและในส่วนของคุณลิขิตล่ะคะคุณลิขิตนั้นนะคะก็คือคนที่จะทำหน้าที่บันทึกกิจกรรมต่างๆความรู้จัดทำเป็นคลังความรู้ขององค์กรนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ของคุณลิขิตนั่นเองนะคะทั้งคุณเอื้อคุณอำนวย ก็คุณลิขิตนั้นก็มีบทบาทที่สำคัญในการจัดกระบวนการความรู้นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะนักศึกษาก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะในเรื่องของความหมายความสำคัญและหลักการของการจัดการความรู้ตลอดจนถึงรูปแบบกระบวนการการจัดการความรู้ว่ามีกี่รูปแบบไปแล้วนะคะและคลิปต่อไปนะคะเราก็จะมาต่อในเรื่องของเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการจัดการความรู้สำหรับวันนี้นะคะนักศึกษาท่านใดที่ยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่ชัดเจนกับเนื้อหาที่ครูได้ยกตัวอย่างมานี้นะคะนักศึกษาสามารถไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมจากแบบเรียนทักษะการเรียนรู้รหัสทร21001ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือว่าจะติดต่อที่ครูผู้สอนนะคะที่กศน.ของแต่ละตำบลได้หรือไม่ถ้าสะดวกสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ